งานวันเกิดคำแก้วงานเล็กๆกินเฉพาะในครอบครัวครับผม กินเฉพาะในครอบครัวเราเบาๆ
ปลากระซุกพอท่านแล้วมันเอามากเลย
น้อง สเราสวยน้ำเสียงซุ่น
สัตว์ประหลาดควายธนู
งานวันเกิดเล็กๆของคำแก้วค่ะ พี่เกอร์ก็มา ไอดีนก็มา สล็อตก็มาถึงแล้วค่ะ แต่งตัวหล่อเลย
เวลาลูกสาวน่ะ
ยินดีด้วย โอ้ยยินดีด้วย
ทวดก็มานะคะ พี่ฝ้ายก็มาค่ะ เดี๋ยวพัดลมต่อให้ นี่ไงเจ้าของวันเกิดอยู่นี่เจอตัวสักที ใจใจเห็นทวดหรือยัง
อย่าไป
ของใครเนี่ยของอาเค้กบ่ลูกอาเค้กซื้อให้บ่เนี่ย เจ้าของวันเกิดอยู่นี่นะคะ ก็จะมีผู้เลี้ยงอยู่ทวดเลี้ยงอยู่ แต่พี่ฝ้ายบ่ลูกพี่ฝ้ายดูแล กดแล้ว กดแล้ว มาเลยมาเลยมา
อ่ะเด็กๆไปเร็วไป
เข้าใจมาเร็ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. พอเพียง
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ่ะอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ โอ้ยพ่อใหญ่เนาะอุ้ม คนได้คน
เออไปไหนก็ยาให้เป็นเจ้าคนนายคน นี่ละ
เปิดไฟหน่อย
เดี๋ยวให้พ่อไปแต่งเอาให้พ่อไปแต่งเอา
Happy birthday to you ยิ้มยิ้ม
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าแล้ว
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ช่วย